ครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ก็ไปพาพี่พาน้องไปเลาะทุ่งเลาะท่านะครับเนาะ บ่ได้ไปหาอยู่หากินครับ มื้อนี้บ่าวราญก็พาสาวนงมาหาหมอครับ มาโรงพยาบาล สาวนงก็ข้อเท้าบวมครับ บ่ฮู้สาเหตุครับ อยู่ดีๆ มันก็บวมขึ้นมา ว่าย่างขาพลิกขาหยังก็บ่ได้พลิก ถามสาวนงว่าย่างขาพลิกบ่ ก็บ่ได้พลิกครับ ก็ว่าบ่ได้พลิก ก็เลยพาสาวนงมาหาหมอครับ เดี๋ยวนี้สาวนงก็อยู่ในห้องเอ็กซเรย์นะครับเนาะ รอหมอตรวจเบิ่งว่าสิเป็นหยัง เบิ่งเพิ่นกำลังเข้าห้องเอ็กซเรย์อยู่ครับ เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวราญไปเบิ่งสาวนงครับ เดี๋ยวไปถามอาการสาวนงเบิ่งเนาะครับเนาะ ออกมาแล้วครับ
เจาะเลือด
สาวนงเจาะเลือดบ่ล่ะ ย่างค่อยๆ นี่ ครับ นี่ครับ ครับ ขอโทษนะครับ ถ่ายเบิ่งข้อเท้าสาวนงครับ บวมบักใหญ่เลยครับ ครับ หมอเอิ้นนะครับ
จ้า
ครับ สาวนงมัน สาวนงออกมาแล้วครับ
เจาะเลือด
สาวนงไปเจาะเลือดมา หมอตรวจเบิ่ง
รอผลเลือดก่อนจ้ะ
มา เดี๋ยวรอผลเลือดกับผลเอ็กซเรย์เนาะ ครับ เท้าสาวนงครับ บวม แล้วก็รอหมออยู่เนาะครับเนาะ ถ้าผลเลือดออก ผลเลือดออกมาเนาะ
ออกมาแล้ว เอ็กซเรย์
ผลเลือดออกมา ผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวรอแต่หมอมาตรวจครับ
ขอโทษเด้อจ้ะ เอาขาให้เพิ่น
บวมแฮงเลยเนาะ เอายุง ยุง ครับ ก็รอฟังผลก่อนนะครับเนาะ รอหมออยู่ หมอไปตรวจคนไข้อยู่ครับ
เดี๋ยวสิอัปเดตอาการให้ฟังจ้า
ครับ มีอุปกรณ์ครับ เตรียมพร้อมครับ ออกเดินทาง ต้องมีเจลพกพาไปนำครับ
บ่แม่นเจล แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ บ่าวราญมั่วเลยนะ
มั่วทุกงาน เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวรอหมอก่อนจ้า
หมอก็มาครับ สาวนงก็ไปนั่งรอคิวท่าตรวจนะครับ รอท่าเบิ่งอาการสาวนง หมอสิตรวจออกมาว่าจั่งใดครับ อ๋อ สาวนงเป็นหยังครับ ก็รอเบิ่งนะครับเนาะ สาวนงก็ไปตรวจมาแล้วครับ ครับก็เบิ่งถามอาการสาวนงเบิ่งว่าหมอตรวจหมอว่าจั่งใดครับ
ก็บ่ หมอเจาะเลือดเนาะจ้ะ เจาะเลือดไปตรวจก่อน เจาะเบิ่งโรคเกาต์ แล้วก็เบิ่งไตเนาะจ้ะ ก็ดีเบิดทุกอย่างอยู่จ้ะ บ่เป็นหยัง เอ็กซเรย์ก็ข้อเท้าก็บ่ได้แตกบ่ได้หักเนาะจ้ะ คุณหมอเพิ่นว่าอาจสิเม็ดเลือดทำงานผิดปกติจ้ะ ก็ให้ยามา ยาฆ่าเชื้อสองโตเนาะจ้ะ ยาฆ่าเชื้อมาสองโต อันนี้แก้ปวดจ้ะ สองโตคือกัน เพิ่นก็ว่ากินไปเบิ่ง ถ้ายา ถ้ามันถืกก็มันจะค่อยบวมแล้วก็จะลอก
ค่อยยุบลง
จ้ะ ค่อยยุบลงแหม มันบวม <laughs> ถ้ามันบวมแฮงก็แสดงว่ามันกินยา ยากินนี่เอาบ่อยู่ ต้องมานอนโรงพยาบาลเนาะจ้ะ ต้องมา
ฉีดยาฆ่าเชื้อ
จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็นัดมาอีก วันที่เท่าใดนี่ วันที่
18
18 จ้ะ นัดมาเบิ่งอาการ แต่ว่าถ้า
กุมภา
มันมีอาการรุนแรง ก่อนสิฮอดมื้อนัดมาก่อนก็ได้จ้ะ เพิ่นว่าสาวนงก็เลยก็สบายใจอยู่จ้ะ ย้านเพิ่นว่าเป็นโรคไตโรคเกาต์เนาะจ้ะ เพราะว่ามันบวมแบบบ่มีสาเหตุเนาะจ้ะ เป็นแผลก็บ่ได้เป็น ขาก็บ่ได้พลิกเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ สาวนงก็บ่ได้เป็นหยังมากมายดอกจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ